อ่ะก็สวัสดีนะครับมาพบพ้อกันกับนิทานเลียง นิทานก้อมเลียงหลวงพี่เพิ่นลืมบทสวดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้หลวงพี่เพิ่นก็นั่งสมาธิ จำศีลอยู่เด้บัดนี้บ่ทันโดนแม่สีเพิ่นละย่างเพอเวอเพอมาบัดนี้เนาะ เป็นจังไดเนาะหลวงพี่อยู่บ่ย่อๆ ว้ายอยู่จอยๆอย่างแม่บ่ได้พ้อหน้ากันโดนโอ้ยขะน้อยใจหลวงพี่เด้อเป็นจังไดย่างท่องมีแย่งก่อนเป็นจังไดเนาะหลวงพี่ออกพรรษาเจ้าบ่คือจักสิกจักน้อยเจ้าบ่เนาะหลวงพี่เป็นจังไดบ่พ้อหน้าพ้อตากันโดนแล้วเป็นจังไดเนาะหลวงพี่เอ้ยโอ้ยว่าจังไดล่ะโยมสีเจ้าไปจังไดมาจังไดคือบ่เห็นหน้าตาเจ้าโดนแล้วเฮ้อเจ้าบ่ค่อยมาวัดมาว่าเด้อเดี๋ยวนี้เป็นจังได คือจังไดจึงได้มาวัดมาว่าว่าซั่นว่าทางหลวงพี่เพิ่นถามเนาะว่าทางยายศรีเพิ่นก็เลยตอบเพิ่นสิล่ะพี่น้อง อ๋อยขะน้อยเอ้ยอันคุณพ่อเพิ่นละมาฝังความฝันอีกแล้วว่าอันปวดแข้งปวดขาตะกี้เอาไปถวายให้อันพ่ออีกจักเป็กก็เด้อโยกว่าท่านพ่อจะกี่ช่วงกี่เช่าว่าท่านว่าอันนั้นหลวงพี่ฝันเห็นมันจะเคลียร์บ่เนาะจะได้เบิ่งกันน้อยวายหลวงพี่ก็ฝันเห็นอยู่เด้ล่ะบอกว่าเปิดเห็นโยมสีเอิ้นบอกโยมสีมาเฮ็ดสังฆทานนั่นเอามาอีกจักเป็กก็เด้อแก้ปวดแข้งปวดขาว่าท่านว่าโอ้ยก็อยากกระเจียมมาอยู่อันนั้นก็หลวงพี่เอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะอุพ่อก็เลยเอาไอ้มันอยากมันตัวจักคุณพ่อเด้อก็สิส่งสังฆทานไปหาอันนี้ส่งหาคุณพ่อก็จะได้เช้าปวดแข้งปวดขาเด้อคุณพ่อเอ้ยมาเข้าความฝันจะถึงอันผู้ขาถึงหลวงพี่ก็เลย ว้ายก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่เด้ล่ะยังว่าเอายื่นมายื่นมาเร็วพวกเป็นสลาอ๋อก็จะพาไงว่าหลวงพี่มันแข็งยากจิตใจเนี่ยอันนั้นดาวดวงดาวคนว่าหา ประมาณ50 กว่าปีจะเด้หลวงพี่โอ้ยก็หอมแต่เงาปัจจุบันจ้าหลวงได้ใหญ่กว่ากับหลวงพี่เอ้ยอ้าวหลวงพี่เอาโอ้ยสิบไปก่อนเจ้าจะบอกเหรอเอาหลวงพี่ โอ้ยให้อยู่ว่ากินสแต็กก่อนจะบอกกับหลวงพี่เอากันนะเออเอามามาปะเนี่ยอ่ะ เออ เป็นจังสี่เนาะบ่ได้วาย โอ้ย โอ้ยสั่นหมดตัวออกก่อนท้องมันใส่จังสี่เนาะปัญญายมสีเอ้ยบัดเนี่ยโอ้ยบัดนี้อันโยสงยฮอดเพิ่นน่ะบัดนี้เอามาเจ้าช่วงก่อนก็บ่ได้ให้ว่าพรให้เด้อได้สีเอาเจ้าจะมาอยู่ก่อนบัดนี้อันพนมมือเด้อได้สีบัดนี้หลวงพี่จะให้พรเจ้าบัดนี้เอาตั้งอกตั้งใจเอาว่ามาหลวงพี่เอ้ยเอาบ่รับศีลรับพรเจ้าบัดนี้โยมสีเอาพนมมือขึ้น เสียงแคนบรรเลงกล่อมออกจากใจ อาจารย์คนไหน มาปะหวยคือว่าจังซี่ว้ายคือว่าจังจันจะหลวงพี่มันแม่นยืมมันบทสวดบ่หวย สิมาเสียงกวักเสียงแจ้งจังได้เอาไปก่อนเพ่งหลวงพี่เอ้ยคือว่าผู้สาวเก่าน่ะสแสดงว่าอันนั้นให้บทสวดผิดจะไปเสียงแคน <laughs> อยากงอหลวงพี่เจ้าบ่น่ะว้ายเป็นจังไรเนาะเป็นห่วงแต่น้ำเพ่งคือฮอดผู้สาวเก่า <laughs> เอาสมิละพี่น้องบายบาย